คลิปต่อไปนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวนุ้ยจะแชร์ประสบการณ์ เคยไปทำช่วยในร้านอาหารไทยมาก่อนนะ คือแบบ คือไม่ satisfy ไม่ happy กับเอ่อ พนักงานของเขานะ คือแบบพูดง่ายๆเลยไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์อะนิสัยต่ำตมคือกดขี่ข่มเหงอะไรกันอย่างเงี้ยขึ้น คือ เอ่อเขาเรียกว่า environ environment มันไม่ค่อยจะดีเลยทำงานกับร้านอาหารไทย อย่างเช่นว่าขนาดหั่นผักนะ หั่นไม่ถูกใจนะคะ เขาก็ด่าด่างั้นด่างี้ขอโทษแล้วก็ขอโทษอีกนะคะ ขอโทษนะคะ คือรัศมีทำกับข้าวไม่เป็นหั่นผักก็ไม่ถูกใจกรรมการนะคะ ขนาดแกงมัสมั่นก็ไม่รู้ว่าจะต้องใส่อะไรนะ เขาใส่อะไรนะท็อปปิ้งกับไอ้ coconut milk เนี่ยก็ก็คือไม่เคยกินอ่าพวก อะไรนะแกงมัสมั่นก็ไม่เคยกินนะส่วนเอ่อ เสิร์ฟก็ไม่ค่อยจะเป็นเท่าไรนัก เครื่องดื่มนี่บอกได้เลยว่าเครื่องดื่มนี้ไม่รู้เรื่องเลยนะคะ คือแบบป่วนของเขาไปหมดเลย คือคนเรามันถนัดงานไม่เหมือนกันนะคะ คือนี่คือในร้านอาหารไทยส่วนมากเขาจะเป็นแบบ เอ่อกดขี่ข่มเหงกันน่ะถ้าเรามาจากจังหวัดภาคอีสานนะเขาไม่ถามว่าต้นตระกูลคุณเป็นใครอะไรอะไรยังไงนะ คุณจบอะไรเขาไม่ถามนะเขา excuse อย่างเดียวก็คือว่าถ้ามาจากจังหวัดภาคอีสานเนี่ยเขาเตรียมกดขี่ข่มเหงคุณแน่นอนนะคะ ส่วนมากที่แบบ ไปทำงานในร้านในร้านอาหารไทยก็จะเจออย่างเงี้ยทุกร้านอะแทบแต่นุ้ยก็ไปแบบประมาณว่า อ่านานๆทีแวะไปไปช่วยเล็กๆน้อยๆแบบว่าหาเงินค่าขนมอะไรอย่างเงี้ยส่วนมากเราก็มีงานอ่าประจำห้องเราอยู่แล้วเราไม่ค่อยได้ไปจากนั้นมาก็คือไม่ทำงานกับร้านอาหารไทยเลยแต่แต่อย่าลืมนะคะคุณถ้าเจ้าของร้านอาหารเนี่ย อ่าจ้างพวกนิสัยที่ต่ำตมมาทำงานให้คุณถ้าคุณไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะร้านคุณพังแน่นอนอย่าลืมนะว่าเขาว่าสมัยนี้เขามีกล้อง hiding camera นะคะเป็นรูปปากกามั่งเป็นรูปแบบกระดุมมั่งระวังนะคะร้านของคุณจะพังเพราะลูกน้องของคุณนั่นแหละที่นิสัยอย่างนั้นน่ะระวังนะที่เคยได้ยินไหมคำว่านายแน่มากอย่าลืมนะคะว่าคนไทยที่แน่ๆเขาก็เอาเขาก็ยังมีเหมือนกันนะคะเนี่ยร้านอาหารไทยอะในที่ลอนดอนอะที่อื่นไม่รู้อะนี่คือประสบการณ์ที่นุ้ยเจอมานะนี่อยากจะแชร์ให้ฟังเท่านั้นเองอะ